แม่เป็นไมเกรนกับความดัน ปวดหัวมาก ไม่อยากทำอะไรเลยวันๆ
ค่ะ อืม
จะขึ้นสมองขึ้นเหมือนไมเกรน
เป็นยังไงบ้างคะ
ไปเข้าโรงพยาบาลเลยแหละปวดขึ้นเลยจนอาเจียนอะ
ฉันต้องไปโรง
รถหลอมาเลยรถ ICU มาเลย
มาถึงหน้าบ้านเลย
มารับที่หน้าบ้านเลย ทานตัวนี้ได้ดีมากเลยความดันก็ไม่มี โรคเบาหวานก็ไม่มีไม่มีโรคอะไรแล้ว
เห็นผลตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะคุณแม่
กระปุกที่2นะ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะชิวอยู่ที่บ้านของลูกค้าค่ะลูกค้าเคสนี้นะคะเป็นลูกค้านะคะที่มีภาวะความดันสูงค่ะ แล้วก็ได้ทานตัว Balance P เข้าไปค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะว่าก่อนทาน Balance P นะคะลูกค้าอาการเป็นยังไงได้รับผลกระทบยังไงนะคะแล้วหลังจากที่ทาน Balance P นะคะอ๋อลูกค้าบอกว่ายังไม่เป็นโควิดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม
ค่ะสวัส่ดีค่ะ
คุณแม่ค่ะแนะนำตัวให้กับคนที่กำลังรับชมคลิปนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ก็ชื่อสุวัจนีนะคะชื่อเล่นชื่อปิ๊ก แม่เป็นไมเกรนกับความดัน
ค่ะคุณแม่เป็นมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ โอ้เป็นมาหลายปีแล้วนะเป็น30
จ้ะ
ปี
ค่ะ
พอดีลูกชายก็ส่งยาตัวนี้มาให้
ค่ะ
ทานไปแล้วก็ดี
ค่ะ
ทานไปแล้วดีมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าหายปวดหัว
ค่ะ
ไม่เป็นโควิดกับเขา
ค่ะงั้นถามแม่ปิ๊กหน่อยเอาเหตุการณ์ก่อนที่เราจะทาน Balance P ตอนนั้นเรามีอาการอะไรบ้างคะแม่
อาการปวดหัวแล้วก็มันไม่ค่อยสบายตัว
พอเวลาความดันมันขึ้น
ความดันมันขึ้นมันก็จะปวดแล้วก็ให้ลูกไปซื้อยาที่ร้านขายยามาให้ทาน พอก็ส่งตัวนี้แนะนำตัวนี้มาให้ทานก็ดีขึ้น ก็เดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ค่อยได้กินยา
และเราได้มีการไปหาหมอไหมคะแม่
ความดันก็ลดไปค่ะ
ไปหาหมอ
ไปหาหมอคลินิกก็
ก็คุณหมอก็ให้ยาตามปกติมาทาน
ให้ยามาทานค่ะ อันนี้เราก็ทานติดต่อกัน มานานแล้วนะ
ค่ะประมาณกี่กระปุกคะคุณแม่
โอ้ <laughs> ไม่ใช่จะเป็นโหลแล้วเหรอ <laughs> คือเดี๋ยวนี้ความดันแม่ไม่มีแล้ว
ก็คือโถทานมาหลายปีมาก
แม่ไม่มีความดันแล้วนะความดันแม่ปกติแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวก็ไม่ปวดแล้ว
ถามอีกนิดนึงค่ะคุณแม่ก่อนทาน Balance P เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างแม่
โอ้ไม่ได้เลยปวดหัวมาก ไม่อยากทำอะไรเลยวันๆ
ค่ะ
มันจะขึ้นสมองขึ้นเหมือนไมเกรน
เคยมีแบบเหตุการณ์แรงๆสุดไหมแม่
มี
เป็นยังไงบ้างคะ
ไปเข้าโรงพยาบาลเลยแหละปวดขึ้นเลยจนอาเจียนอะสมัยก่อนนะตอนก่อนที่ยังไม่ได้ทานอย่างนี้นะแม่จะเป็น
คือวันนั้นฉันทนไม่ไหวแล้วฉันต้องไปโรง
รถหลอมาเลยรถ ICU มาเลย
มาถึงหน้าบ้านเลย
มารับที่หน้าบ้านเลยสลบไปเลยที่โรงพยาบาลเขาบอกความดันสูงมาก ตอนนั้นแม่ยังไม่ได้ทานยาพวกนี้
ค่ะ
พอทานมาก็เหตุการณ์นั้นก็ไม่เคยมีเลย แล้วก็ไม่ปวดด้วย
อืม
แล้วความดันแม่ก็ไปวัดตลอดก็ไม่มี
ถามคุณแม่หน่อยว่าตอนที่เราได้เจอ Balance P เนี่ยเจอได้ยังไงคะแม่
ลูกชายแนะนำ
ลูกชายแนะนำ
ลูกชายแนะนำเขาทานดีเขาก็แนะนำมาให้แม่
ค่ะ
ลูกอยากให้ทานอะไรดีๆเขาก็ซื้อมาให้ทาน
แล้วทานไปเห็นผลตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะคุณแม่
กระปุกที่2นะ
กระปุกที่2
กระปุกที่2ที่3
ค่ะ
ตอนแรกแม่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันดียังไงมันยังไงยังไงพอมัน
ค่ะ
ทานไปเราไปวัดความดันมันก็ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เลยทานเรื่อยๆตอนนี้ขาดไม่ได้เลยถ้าขาดก็จะโทรบอกเขาเลย
คือคุณแม่ก็ยังต้องมีการไป follow up กับคุณหมออยู่
ค่ะ
นะคะแต่ว่าความดันเนี่ยหายแล้วนะคะ
ไม่มีแล้ว ค่ะ
แล้วคุณแม่เล่าเรื่องที่คนในหมู่บ้านติดโควิดกัน
ใช่ติดหมดเลยติดหมดเลยแม่ไม่ติดบ้านเดียว
ค่ะ จนถึงตอนนี้คุณแม่
ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นโควิดเลยค่ะ <chuckles> ไม่มีโควิดเข้ามาใกล้เลย <chuckles>
ประกันก็อะไรยังไม่ได้กับเขาเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ประกันกับเขาทางบ้านเขาได้กันคนละหมื่นสองหมื่นเขาทำประกันโควิด
คือ
แม่ก็ทำไว้นะแต่แม่ไม่ได้หมดสัญญาแล้ว
เพราะว่าเราไม่เป็นโควิด
เราไม่เป็นโควิด <chuckles>
นะคะ ซึ่งดีแหละค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าสารสกัดในนี้นะคะมีสารสกัดนะคะเข้มข้น9ชนิดเลยนะคะก็เลยทำให้เราร่างกายแข็งแรงนะคะเราก็ไม่เป็นโควิดนะคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
อยากให้คุณแม่นะคะฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะอาจจะเป็นทางออกกับเขาก็ได้เผื่อเขามีอาการแบบคุณแม่ถึงขั้นแบบความดันขึ้นปวดไมเกรนจนถึงขั้นอ้วก
ค่ะ
จนถึงขั้นจะต้องไปนอนโรงพยาบาลนะคะแล้วเขายังหาทางออกไม่ได้อยากให้คุณแม่แนะนำกับเขาหน่อยค่ะ
แนะนำนะคะทานยาตัวนี้นะคะเขาเรียกอะไรนะ
Balance P
บาลานซ์ <chuckles> มันเป็นแม่จะเรียกน้ำมันรำข้าว <chuckles>
ใช่ค่ะเพราะมันมีสารสกัดของน้ำมันรำข้าว
เออมันเป็นน้ำมันรำข้าวใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะทานตัวนี้แล้วดีมากเลยความดันก็ไม่มี โรคเบาหวานก็ไม่มีไม่มีโรคอะไรแล้ว
นะคะเพราะว่าคุณแม่ไปตรวจมาแล้วนะคะตอนนี้ความดันไม่มี
อืม โควิดก็ไม่เป็นเท่าเดี๋ยวนี้ยังไม่เป็นโควิดเลยค่ะยาเขาดีมากเลยบริษัทนี้
ค่ะ ค่ะ
ซื้อมาทานเลยค่ะ
เต็ม10คะแนนคุณแม่ให้กี่คะแนน
ให้เกิน10เลย <laughs>
นะคะการันตีจากคุณแม่เลย
เพราะว่าขาดไม่ได้เลย
วันนี้นะคะชิวก็ต้องขอมอบนี่เลยคุณแม่รับไปเลยค่ะ Balance P นะคะขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่ให้ Balance P ได้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ
ค่ะก็ขอให้ขายดิบขายดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้นะคะชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมค่ะและขอฝากไว้อีกหนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาสุขภาพเสมอค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ